แล้วทุกคนอยู่ผมนะ James Start Zero Fight Channel เช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่วงฟาร์มนรกของเจสตาร์นะครับผม ไอ้ฟาร์มหลังไมค์แล้วก็มาถ่ายทีเดียวก็โอเคขี้เกียจ ก็โอเคมาตอนนี้เราก็อยู่ครึ่ง ทางแหละใกล้จะปลายทางแล้วที่เหลือเราก็จะไปทะเลาะกับชุนโกคู เอ้ยโงกุนเอ้ยอือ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 ไอ้เชี่ย กูอยู่จะ level up แล้ว แล้วก็บอลเกงกิของไอ้ฟิเซอร์เอ้ยไม่ใช่ฟิเซอร์ไอ้เซลที่มันได้มาก็เริ่มแรงขึ้นแล้ว แต่ไม่ได้ใช้บ่อยว่ะ ถ้าใช้บ่อยเนี่ยมันจะบอกเลยว่าอะไรใช้บ่อยในอันนี้ผมใช้บ่อยมากเลย จนแบบยังไงมันมีแรงแล้วแรงขึ้นแล้วอะไรใช้บ่อยอะไรใช้ไม่บ่อยอ่ะ เก่ง ทะเลาะกับซุนโกคูระหว่างนี้ก็นะฮะกำลังฟาร์ม คารายอยู่200,000แล้วน่าจะ200,000แล้วแหละไม่ใช่200,000น่าจะ20,000หรือ200,000วะ น่าจะพอ นี่พอก็ไปฟาร์มเพิ่ม <coughs> โอ้ยช้าๆเว้ยคาถาไฟ เบาชิบหาย โอเค มาต่อเลยว่าโอเคกากะละกูอัพแม่งเลยเพราะเป็นตัวแบกที่เรามี กูจะเอากากะละเอ้ยไม่ใช่ซาสึเกะ โอเคเต็มละ วัดไม่ได้ อ้าวเฮ้ย ไม่ให้แล้ววันรอบนี้โอเค ระหว่างนี้เราให้บอทตีไปเราก็จะไปเอา <laughs> ค่าไปเพิ่มนะฮะโอ้ได้ปลายคนนะ บอทตีเสร็จแล้วก็ <laughs> มาฟาร์มค่าไรเพิ่ม ต้องการท่าใหม่ๆ โอ้ยกากะลักไปแล้วไปหมดแล้ว อย่างน้อยเราก็ทำมาได้ <coughs> 80% เอากากะมาเยอะๆเลย ไอ้เหี้ยแม่งกากะละตอนนี้แม่งแพงขึ้นแล้วดูดีประมาณ 40,000 แล้วมั้งเนี่ย โอเค เราก็มาซับต่อ ที่เราจะไปช่วยบอทตีแต่เราคำมาเนี่ย จีเนียสชิบหายเลย มาเว้ย โอเค ตึ๊บ X วะ เฮ้ย มาซุนโกคู ถ้า X กูแรงขึ้นโอ้85ถือว่าแรงขึ้นมา คาถาไฟ บอลเจกีของเซลล์มาไอ้เหี้ยขึ้นมา108ถามว่าแรงไหมแรง ไม่มาก ถ้าตีธรรมดาเราแรงขึ้นละ อีกนิดเดียว ไปให้บอทช่วยเพิ่มหน่อยดีกาการะเออ8ตัวพอ แค่นี้ก็ easy ละ มา โอเค กาการะใช้คาถาสายส่วนเราก็ หาอะไรไม่รู้ลืมไปละ ไปชนะแล้วโว้ยอีกนิดเดียว เออ เออ เออเอาขอท่าดำแจ่ม ขอท่าโอ้ เพื่อเดี๋ยวมาเดี๋ยว จะบอกนะว่าท่าของคุณลินไม่เอานะขอร้อง ขัดซีนต้องมาแล้ว สู้กับซุนโกคู จีเสิร์ง่ายๆอย่างนี้เหรอวะ ฮ่า สถานที่ต่อไป ลุย ฮ่าไหนขอดูหน่อยซิอันนี้คืออะไร ปี โอ้ damage โคตรเบาเลย แต่ก็นะอาจต้องใช้ไปเรื่อยๆมา ไปดูสิตรงนั้นคืออะไร เราจะเจอกับใครไปดู spoil ดีกว่า ที่นี่ไปเจอกับใคร ไหนต้องเลเวล60ว่ะ ไหนโอ้พุทธเจ้าเต่า อันนี้จากภาคซุปเปอร์ผมยังไม่ไปดูเลย อันนี้ก็ <coughs> อันนี้อะไรจิเลนนะแล้วก็ซุนโกคูอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยมาตีกัน part หน้าเจอคลิปหน้าบ๊ายบายตอนนี้ขอไปฟาร์มมาแล้วกันโอเคไป